เฉินเฉินเฉินนี่ยังไม่พอครับ
อ่า
ต้องมีจ้าจ๋าด้วยครับ
จ้าจ๋ายังไง
จ้าจ๋าก็คือตุ๊กตาของเนทครับแล้วเฉินเฉินคือของไบร์ท
อ่า
ตอนที่เนทไม่สบายครับ
อ่า
ไบร์ทก็จะแอบเอาเฉินเฉินมาไว้ในห้องเนทก็เนทก็จะเอาจ้าจ๋ามาแลกครับแล้วก็ตอนคืนก็จะนอนนั่งฟินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนั่งฟินเป็นไงวะ พี่ท่าด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนั่งฟินนะนอนนั่งฟิน ขอท่าได้ไหมขอท่าขอท่าขอท่า อ่า
อ๋อ
แล้วก็เยิ้มน้ำน้ำลายย้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออตามฟินในที่นี้ finish หรือ finale อ่ะ
ไม่รู้สิเออ finish หรือ finale อันนี้ต้องถามเจ้าตัวนะ finish หรือ finale นะไบร์ทนะ
เออ
ไบร์ทบอก
ทั้งคู่
อะไรยังไงอ้าวเพื่อนเมาเยอะแล้วอยากจะแก้ตัวอะไรไหม
เอาอย่างนี้สุดท้ายละให้ไบร์ทเมาเองหนึ่งเมาไบร์ทก็ อยากจะเมาแบบไหม
เออ
เมาเนสเหรอครับ
ครับ หรืออยากจะเมาใครก็ได้อ่ะ
หรืออยากจะ mouth to mouth ซันนี่
ซันนี่ก็เที่ยง
เป็นร็อกที่เสี้ยมจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ซันนี่ครับ อ่ะ
ขอโทษด้วย
โอเคไม่เราช้า mouth to mouth กันเลยฮะ
เออ
เอาเลยเมาส์เมาส์กันเออเมาส์เลยเมาส์เลย
อ่ะ
เนสนะฮะก็ เดี๋ยว แล้วเขินทำไม